อดีตเด็กฝึกนะคะของ YG ค่ะ ออกมาเล่าถึงความ เฟรนลี่ และก็ความน่ารักของลิซ่า blackpink นะคะ สมัยที่เธอนั้นเป็นเด็กฝึกอยู่ค่ะ แอดเห็นแม่แม่อินเตอร์นะคะเขาถอดข้อความออกมานะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแปลให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ โดยเธอค่ะเล่าว่านะคะ เธอชอบลิซ่าจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าลิซ่านะคะเป็นมิตรกับทุกคนค่ะ และก็เข้าถึงง่ายด้วยนะ โดยที่เธอค่ะไม่ต้องขวนขวายนะคะ ที่จะไปสนิทสนมกับใครๆค่ะ แต่เรื่องความนิยมนะคะ และก็ความฮอตของลิซ่าในหมู่เพื่อนๆนั้นนะคะ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าลิซ่าค่ะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เธอไม่ใช่เด็กฝึกที่จะมุ่งเน้นนะคะ ไปที่ความพยายามอย่างหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าลิซ่าเองค่ะยังคงเป็นคนที่รักษาสมดุลนะคะ ระหว่างการทำงานแล้วก็การพักผ่อนได้อย่างเหมาะสมค่ะ คือไม่ได้แค่มุ่งเน้นนะคะ ที่จะมุ่งมั่นเพียงแข่งขันอย่างเดียวนะ แต่ก็ยังคงมีน้ำใจนะคะต่อผู้อื่นอีกด้วยค่ะ แล้วก็เธอก็เล่าว่านะคะ เธอบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กฝึก YG ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เธอบอกว่าเธอรู้จักลิซ่าเนี่ยก็มาหลายปีนะคะ ลิซ่าก็ไม่เคยมีท่าทีแบบประมาณว่าปฏิเสธ หรือว่าแสดงอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์แปรปรวนอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่เคยมีแบบนั้นนะคะ แม้ว่าในบางครั้งในบางวันนะบรรยากาศมันจะไม่ค่อยดีค่ะ อาจจะตึงเครียดไปบ้างอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าลิซ่าก็จะอยู่ข้างๆค่ะ แล้วก็จะไม่พูดอะไรแบบนี้นะคะ คือหมายถึงว่าจะเก็บอารมณ์ได้ดีอะค่ะ ค่ะก็เป็นอดีต trainee จาก YG นะคะ ที่เคยได้ใช้ช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะในฐานะเด็กฝึกร่วมกันกับลิซ่า blackpink ของเรานะคะ แม้ว่าเจ้าตัวนะคะจะไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อของตัวเองออกมานะคะ แต่ก็ทำให้เราค่ะได้รู้ว่าจริงๆแล้วลิซ่านั้นนะคะก็น่าจะเพื่อนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ และก็เป็นที่รักของทุกคนใน YG ค่ะ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ค่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า